โอ้ตายตายตายเออ โอ้ยสละเนาะสละเออ โอ้ยกูสิได้กินมันคือยากลำบากแท้วะเออ โอ้ย เออเออมดแดงกัด โอ้ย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 ละเนาะโอ้ยละเนาะ โอ้ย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 ข่อยสิกินจั่งใดเนาะบัดนี้ ได้สิได้กินเนาะบัดนี้เนาะเออ โอ้ย อุ้ยนี่แน่ ได้แล้ว เฟืองยักษ์ น้อยๆก็หลายๆ เฮ้ย ปลูกไว้ได้กินแล้ว ซีมมึงมันสิหวานบ่ ออกจั่งใดล่ะบัดนี้ โอ้ย งาไปกอขาไว้ตายซะเนาะบัดนี้ทั้งมดแดงบัดนี้เอาเข้าไป โอ้ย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 มดแดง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  หมักเฟืองธรรมศาสตร์บ่ต้องล้างกินแล้ว หวาน หวานอีหลี คุณนาย ลูกสาว มันฮ้อนนำมาหยังหลวงไปปิดน้ำให้พ่อก่อนพ่อใส่ เฮ้ย หมูน้อย หมูน้อยมาฮ้อนมาเฮ้ยเฮ้ยนอนเสย เฮ้ยพู้นน่ะ มองเล่น มุนอุ้ยปุ้ย หือ ยังล่ะมันฮ้อนมาหยัง หัวจ๋า น้ำออกจากบ่อปลาดีๆเครื่องสูบน้ำห้างอีกพี่น้องเอ้ยมันจมเป็ดๆอยู่ย่างไปทางไหนบ่นี่สิแล้วก็บ่แล้วแต่มาห้างก่อนนะ ใส่น้ำดูแล้วเนาะ นี่ตัวสิสูบน้ำออกจากบ่อปลาเข็งนกก็มาลักกินปลาเข็งเราก็สิบ่ได้พี่น้องนกกระสาแม่โอ้ย เอ๊ะเอ๊ะมันยามมื้อเช้านี่ตูนจุ่มลงมานี่แล้วย่างบัดนี้หาเลาะขาบได้ปลามันก็บินหนีบัดนี้โอ้ย เอ็แล้วเนี่ยพี่น้องเราก็สิสูบออกเราก็สิตักอันซุมนี้ออก มองไปขายของตลาดนัดยังบ่ปลายังวะกูสิได้โง่ขึ้นมาเบิ่งยังพี่น้องนะคุณเอเลยอยู่เฮ้ยอะไรคุณมาแล้วคุณมาแล้วคุณมาแล้วเดี๋ยวเราสิจมไปคาดคาดตะไฟกำลังย่างมา น้ำขี้ฝุ่นอย่างดีพี่น้อง ใส่ต้นไม้โอ้ยางงามเลยเนี่ยบ่ต้องห่วง ต้นไม้ก็งามหญ้าก็งามยังว่าพุ่นน่ะหญ้าก็เพราะหญ้า น้ำขี้ฝุ่นน้ำขี้ปลา ผู้ใดมาเบิ่งเลยต้นบักวอลนัทข่อยตายแอกแลกเลยพี่น้องเอ้ย ต้นวอลนัทข่อยตายเลยไหมว่า โอ้ยงุบหลาย บ่มีเวลาได้อยู่บ้านคักหลาย มื้อนี้เพิ่นอยู่บ่เราบ่พาข่อยไปซื่อเด้เนี่ยเราพาข่อยหยุด เลยบ่ได้ไป ก็ได้เฮ็ดเวียกคือเก่าหั้นล่ะวะ มาสูบน้ำบ่อปลา เอาไปใส่ล่ะน้ำเบิดแล้ว ไข่ออกแล้วบ่นี่ มันคือบ่มีไข่ ตัวใหญ่ ต้นอะโวคาโดข่อยเด้อนี่ ผักตบมันสิตายแล้วพี่น้อง มันสิสิ้นอายุขัยมันแล้ว เอามาเป็นฝุ่นให้ต้นไม้ มาใส่ต้นอะโวคาโดเลย ใหญ่แล้ว ต้นนี้อีก 2-3 ปีก็ได้กินหน่วยได้ต้นนี้ ต้นนี้ก็สิได้กินหน่วยแล้ว กะว่าอีกปีหนึ่งคือสิได้กินหน่วยดอกว่า คิดว่า ว่าซั่น แต่ว่ามัน 4 ปีอยู่ 4 ปี 5 ปี มันสิติดลูกว่าซั่นว่า ข้อยก็ถ่าอยู่นี่ล่ะ 4 ปีแล้ว 4 ปีแล้ว มันสิติดหน่วยให้ข้อยบ่ล่ะ หมู่เจ้าว่า เบิ่ง โอ้ย อากาศร้อนหลาย ใบแห้งใบกรอบเขาเบิด ขนาดบ่ทันแม่นยามร้อนคักเด้นี่ ปลายหนาว ปลายหนาว ต้นแล้ง นี่แห้งขนาดนี้ แต่ฮอดยามแล้งอีหลีสิแห้งขนาดใด หมู่เจ้าว่า เอ้ย บ่ต้องพากเลย บ่ต้องห่วงเลยแม่นบ่ พู้นน่ะ โอ้ย พี่น้อง ใบแห้งกรอบเขาเบิด ตาย ขนาดนี้ยังส่ำนี้เด้อ เธอฮอดยามแล้งอีหลีสิส่ำใด บ่ใบเบิ่ใบหล่นออกเบิดซะบ่ ต้นเน่าตัวนี้ เป็นหน่วยไปแล้ว ชุดแรก เป็นน้ำดีดีนี่ ชุดที่สองเป็นดอกอีกแล้วนี่ ก็สิเป็นหน่วยอีกแล้ว ติดดอกอีกแล้ว เริ่มติดดอกละ เอ้า ไปไสล่ะ พ่อใหญ่อ้วนไปทางใดล่ะ เอา ลาวไปไสล่ะ หยัง หึ เอิ้นให้หยังลูกสาว ลูกสาวเอิ้นให้หยัง ไปไสก็ไปนำ ย่างนำก้นจุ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  ย่างนำก้นจุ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  หึ อีหล่าสิไปไสลูก หึ อีหล่าสิไปไส หึ ย่างนำก้น นำก้นก็เฮ็ดเวียกซอยบ่ได้ หึ เฮ็ดเวียกหยังซอย ใช้หยังก็บ่ได้ เฮ็ดเวียกซอยก็บ่ได้ ใช้หยังก็บ่ได้ อีหน้าหมา หึ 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 น้ำไหลพุ้นน่ะ พุ้น โอ้ย น้ำขี้ฝุ่นหม้อปลา โอ้ย โอ้ย น้ำขี้ปลา <laughs> ปล่อยมาใส่ต้นอะโวคาโด นั่งอยู่ใต้ฮ่มอะโวคาโด ฮ้อนแดดคักก็อ้าปากเล่มดีเล่มดีพี่น้อง โอ้ย ฮ้อนไหนล่ะ หึ ฮ้อนมาลูก โอ้ ลูกสาว โอ้ย ลูกสาวฮ้อน เฮ้ย อย่าบอกเด้อนั่นเด้อ ทางป่าทางไปทางมาพ้อฮังมิ่ม กำลังสิมาก่อ แตกบึ้นมึงนึงหั่น ไคต้นบ่ใส่ขุมตาข่อยยังวะ อย่าบอกแม่ตา อย่าบอกเร็วๆ ยืนเฝ้าได้ลูกก็ได้ กำลังสิมาก่อพี่น้อง ฮังมิ่ม ฮังมิ่ม บ่แม่นฮังเผิ้งนี่ ฮังมิ่ม พี่น้อง มาเบิ่งปลาบัดนี้ เอ้ย ปลาค่อใหญ่ โอ้ มันยังอยู่ตัวนี้ หั่น พุ้น แปะสะพอดีเด้ ตัวใหญ่นี่ แปะสะปลาซ่อน ว่าซั่นว่า ไปแล้ว หน้าหนาวว่าหั่นเพิ่นบ่ค่อยกินอาหารปานใด เข้าฮ้อนแล้วบัดนี้ก็เริ่มแล้วบัดนี้ กินเป็นกินแล้วบัดนี้ โอ้โห โอ้ย คุณความงาม โอ้ย บักใหญ่ มันกะดำไปนำกันเลยเนาะ <laughs> มันกะดำไปนำกันอ่อนๆ เลยตัวนี้ โอ้ย คุณน่ะ เจ้าสิเอาออกเบิดเลยบ่พ่อ เออ ไว้นี่ละ ให้มันเป็นฮ่มมันจั่งเย็น เอาที่อ้วนแล้วเอาผักตบออกแล้วว่ามันหนา ผักใหญ่ๆ บักหนึ่ง ปลาค่อใหญ่มาฮอดแล้ว ยัง บักใหญ่ๆ ปลาค่อใหญ่
แค่นี้
ฮะ
แค่นี้
โอ้ย เอ้า มันยังอยู่ครบบ่อยู่ต้น เพราะว่ามันโดดออกหนีเบิดหรอ เบิ่งจั่งหนึ่งว่ามันงูโลดใช่ไหม หัวคือหัวงูบาด ว่ามันหัวงูเหลือมมาโลด เอ้ย เอ้ย ถางป่าบักเฟืองหล่น มาหล่นค้างไว้กำแพงดีแต่บัดนี้นี่ ค้างอยู่ซื่อกำแพงพอดี โอ้ย กินบ่ได้ซ้ำเน่า ลูกพี่กินก่อนแล้ว ป่ากล้วยเขาเจ้าเด่น มวนป่ากล้วยข่อย ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ ข่อยกำลังถางป่าไปนี่ นี่ไปพ้อฮังมิ่ม ข่อยก็สิเว้นไปพุ้นละบัดนี้ สวัสดีค่ะ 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 สาวน้อย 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 มานั่งเฝ้าแม่หดผัก พุ้น สวัสดีครับ สวัสดีครับผม หมูน้อย <laughs> หมูน้อย <laughs> โอ้ย มาบ่กวน บ่กวนซะนะ โอ้ยเนาะ โอ้ย หมูน้อย แม่ก็หดสวนไป อันนี้ต้นทูนบอนหวานพี่น้อง บอนหวาน บางบ้านก็ต้นทูนเนาะ ต้นบักพริก บักพริก บักเขือ เกลือ ปลาแดก อิหยังก็ว่ากันไป บักอึ บักแข้ง มีคุอย่างซุแนว เฮ็ดเวียกนำบ่อปลามาแล้วกะหดผักพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ออกตลาดนัด พ่อใหญ่อ้วนลาวเมื่อย ว่าพักผ่อนจักมื้อแหน่ว่าซั่นว่า มาหดผัก ปล่อยน้ำที่ต้น เอ้ย เนี่ย บอนหวาน ลูกก็มานั่งเฝ้านอนเฝ้านี่ โอ้ย พุ้นน่ะ นั่งเขาเมาอยู่ว่ามันอึ่งหน่อย ปัง ปังเอ้ย ปัง บ่สนใจเขาเลย กูเนี่ย จูเนียร์ โอ้ย ขี้ดื้อใหญ่ บักหมูน้อย หึ คุณ โอ้ย ท่านอนเพิ่น ปังงัง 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 <laughs> หยอกกันเด้อ สามสี ตุ๊ปุ นี่ละ สวัสดีค่ะหน่อยสิลูก สวัสดีค่ะ สวยแท้เนาะ หมาน้อยเอ้ย พุ่น น้ำไหลใส่ดากสูแล้วพุ่น โอ้ย น้ำไหลใส่ดากสูแล้วสู น้ำไหลใส่ดากสูแล้ว เล่นหยังอยู่นี่ โอ้ย เล่นหางเขา จบคลิปแล้วบัดนี้ ยาวแล้ว เรื่อยเปื่อย <laughs> เรื่อยเปื่อย แต่ละมื้อแต่ละเว็น จักสิเฮ็ดคลิปหยังพี่น้อง คลิปกินก็เฮ็ดแล้ว คลิปบ่ปาก คลิปใบ้ก็เฮ็ดแล้ว สารพัดสิเฮ็ดแล้ว นี่จากแล้วบัดนี้ ดีมีแฮง เบิดสู่ผู้สู่คน โอ้ย ใส่ยางโผกหัวลูกไป อยู่ดีมีแฮง เบิดสู่ผู้สู่คน อยู่แดงมีฮี สำบายดี สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เฮ้ย จูเนียร์ โอ้ย ว่าสิให้สวัสดีครับ หมาเอ้ย พุ้น <laughs> ปังงัง ปังงัง